I let all that get to my head. I don't care, I paint the town red. She the devil, she a bad little bitch, she a rebel. To the pedal, it'll take a whole lot for me to settle.
ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านพี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนะครับมันก็อยู่ผมโพโล Channel นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมชีวิตที่ คุณลุงนั้น นั่งกินเหล้าอยู่ไม่ใช่ชีวิตของคุณลุงที่แสนสั้นนะมาดูกันว่าชีวิตเขาจะแสนสั้นหรือเปล่าไม่เชื่อ โอ้ยทำอะไรลุงไม่ได้แล้วไอ้หนูแค่นี้อุ้ยอะไรนะ ใบมีดโกนเหรอไม่ใช่แล้ว เขาเรียกอะไรวะ อุ้ยนี้มีเครื่องทุบหินด้วยมันจะทุบว้าวมันเอาแขนลุงไปแล้ว แขนลุงขาดไปเรียบร้อยแล้วหนึ่งสเต็ป ไม่ได้กินลุงหรอกแค่นี้กระจอกอ่ะไอ้หนู แต่แขนลุงอ่ะเยิ้มเลย ร้อย ด่านสองเลยดีกว่าปืนใหญ่ นี่อะไรถังแก๊สไงโอ้ย ระเบิดได้ด้วย น่ากลัวจุงเลย มันมีอะไรที่หยุดลุงได้นี่มันเรียกเจสันนะวะ แล้วก็ไม่บอกว่ามันมีเลื่อยเจสันอยู่ตรงนี้ไข้ตายเถอะ เอาไม่เตะถังแล้วจังหวะนี้โย่ไม่ดีลุงรอไอ้หนูเอาจริงแล้วนะลุงเอาจริงแล้วนะมาดูมีอะไร อะไรเนี่ยลูกบอลเอามาทำไมเฮ้ยอะไร ทำอะไรลุงได้แค่นี้ ไอ้เครื่องนี้อีกแล้วหรอไม่ได้กินลุงหรอกไอ้หนู ฝึกมาใหม่ไปอุ้ยอะไรอุ้ยว่าน่าลุงหลบดิจิตอลไป หลบดิจิตอลไปล่ะดิจิตอล แล้วกดสองทีทำไมอ่ะเอาใหม่นี่โดดข้ามถังเอาชิวจัด ชุบมาดิ โหตาท่าไปสองรอบ อุ้ยอุ้ย อุ้ยมาแล้วมาแล้ว ลุงล็อก นี่โดนปืนใหญ่ยิงเฉยเลย สาเราจะตรงนั้นได้ ว้า โอเคเราน่าจะรอดของจริง เหลือครึ่งตัว ทำอะไรไม่ได้หรอก เยี่ยมไปเลยโอ้โหแล้วดูลุงดิแบบรันทดจัด โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยเนาะชีวิต โคตรรันทดอ่ะ ของดาวสวย ไม่เจ็บ ยอด เอ้ยเรียกตัดไม้โอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้วถ้าขึ้นไปอีกนิดหน่อยโดนแน่ นี่อะไรถังอีกแล้วเหรอ ไม่รู้เนี่ย ถ้าเราหลบอยู่ข้างล่างได้ปะ ได้ ก็ต้องเรียกว่าเล่นแบบ200คิว เฮ้ยข้างล่างมีถังขยะมันต้องมีกลไกอะไรแปลกๆแน่ๆเลยมี เลื่อยไม้ไม่กลัวนี่อะไรเฮ้ย มีรถไฟ ไปดิเฮ้ยผิดทางผิดทางวิชิบเชี่ย อุ้ยอ้าว โอ้โห รถไฟเลี้ยวไปอีกทิศนึงตายเถอะ บันไล เฮ้ยเหี้ย เป็นไงความเขาเรียกว่าความรีบอะ จำได้ ของเมื่อกี้เนี่ยเฟลนะที่ว่า มาดิจริงอะ ของแค่นี้กระจอกทำลุงไม่ได้แล้วเอาใหม่เมื่อกี้ลุงพลาด รอบนี้ลุงไม่พลาดแล้ว เฮ้ย จริงแล้ว ถึงเนี่ยเก็บดาว ชูเว็บ น่าไม่ได้กินลุงหรอกไอ้หนูโอเคตรงนี้แหละใจเย็นๆเฮ้ยหายใจเข้าออกให้ไว้ ไป สวย ชุบกระโดดเก็บดาวสักหน่อยไปต่อมันเบรกให้ตรงเนี้ย ไป เส้นชัยต้องอยู่ข้างบนแน่นอน นี่ไงเส้นชัย โดดเลย ตกกระพลาดนะครับตายทั้งสองรอบคือตายเลย อุ้ยบ้านใครเนี่ย บ้านใคร อุ้ย ต้องอุ้ย ไปที่เร็ว มันไปต่อไม่ได้แน่นอน เดี๋ยวแล้วมันไปไงอ่ะ อ๋อมีตรงนี้ก็ไม่บอกโอ้โห อุ้ยเดี๋ยว โดนมันได้ โอ้โหอะไรวะเนี่ย มาดิ นี่มันเครื่องพัดลมในตำนานชุบ600หัวโอ้โหถ้าสี่เหลี่ยม เอ้ยมีลูกบอลด้วยมีไลพี่อ่ะเอ็มปัปเป้ด้วยว่าเด้เด้หน้าหน้าหน้าเดี๋ยวทำไมลูกบอลมันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ อุ้ย อุ้ยร่วงเลย มาเลย อะไรเขาบอกกระโดดให้ไกลที่สุดคืออะไร อุ้ยเกือบโดน โอ้โหแบบข้างล่างเป็นหนามแบบรอรับเลยอ่ะ ถ้าพลาดนะบอกเลยโดนแน่นอนแล้วก็มีหมอนก็โดนใส่หมอนเลย โอ้โหบอกนะว่าขึ้นไปยืนอยู่นี่แล้วค้อนไปตีลงมาเพราะงั้นนั่นไง เมื่อกี้นะถ้าเป็นชีวิตจริงนะบอกเลยหลังหักไปแล้ว เชื่อได้ ดูที่ว่าข้างล่างมีอะไรนะ อุ้ยน้ำกรดนี่มันน้อยหนานี่หว่าไม่ได้กินกูหรอกแค่นี้ โอ้โหนี่มันอะไรวะเนี่ย เอ็มบัปเป้เก่า คือไม่ได้กินกูหรอกหนู แค่นี้ชิลมากนี่อะไรเดี๋ยวเขามาทำอะไรกันตรงนี้ โอ้ คงจักชัดๆมาสิ มีอะไร มาไม่ได้กินพี่หรอกไอ้หนู เว้ยอยากได้ดาวทำไง ดีนะมือไม่ยื่นไปโดน โอ้โหนี่มันเกี่ยวในตำนานเลยหมาดิ ไม่ได้กลัวกลัวไม่ได้ทีเนี้ย กลัวไหมล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะโดน เอ้า เดี๋ยวไม่ได้ว่ะต้องเอาไงวะเนี่ยเอาหน้าเอาหน้า อีชิปอู้น่า ไม่ได้กินพี่ล็อกโอ้บอกไม่ได้กินโดนไปสาม จะสามทีอยู่แล้วอุ้ยนี่คืออะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห วิ่งมานึกว่าอะไรเห็นเลเซอร์แต่ไกล อุ้ยโอ้โหสองดอกแล้วยังไม่อุ้ยสามดอกแล้วยังไม่เข็ดโอ้ยผมพอแล้วพี่ไม่ยิงผมแล้วพี่ ไปดิ ดิเขาเลยใช้สูตรลับทางราชการหนู ถังอะไรไม่กลัวเตะเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรเมื่อกี้นี้โอ้ถังรับได้ มันต้องมีเดี๋ยวมันขาดเนี่ยเดินได้โอเคปลอดภัยนะไม่ใช่เดินไปขาเอา โอ้โหนี่อะไรเนี่ย ปล่อยดิ โอ้ยืนรออยู่ได้ นี่คืออะไรไปเลยโอ้ย ก็ สุดยอด แต่มันทำอะไรไม่ได้ บอกได้เลย โอ้โหค้อนมรณะ ของจริงเลยเนี่ย มาสิ เดี๋ยวอันนี้คืออะไรต้องดูยังไง โบแบนโบแบน อุ้ยโดนเฉยเลยกะว่าจะไม่โดนละ ต้องใช้นี่ไง นี่ไงขึ้นสวย ว้าวฉันเนี่ยอะไรเนี่ยเสาเหรอเตะเลยกระโดดถีบด้วย แค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกจะบอกให้ฉันนี่โอ้โห มันต้องเล่นยังไงนะ กระจอกหน่อยหนู ไปฝึกมาใหม่ เครื่องอะไรเนี่ย เอ้ยว้าวว้าวว้าวขาลุงไปแล้วเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วขาลุงจบแล้วเอ้ยเอ้ยนี่ไงไหล เจอ ก็ จะปลดล็อกตัวละครได้หรือยังเอ่ย โอ้โห แล้วตัว นี่ฉันต้องเล่นกี่ไลฟ์กี่ภพเนี่ย ถึงจะปลดล็อกไอ้พวกนี้ได้เนี่ย เยอะจัดเลย อะไรอะไรอะไรเฮ้ยนี่เครื่องอะไรเนี่ยไปสิรออะไรล่ะโอ้โหเกือบโดน เกือบโดนเกือบโดนเตะไป เครื่องอะไรเนี่ย ต้องใช้สองเลยปึ๊บ ปั้นหน้าไม่ได้กินหรอกไอ้หนูเอ้ย อุ้ยอุ้ยมันเจ็บเจ็บเจ็บไม่กระโดดข้ามเลยนี่อุ้ยไปเรื่อยไปเรื่อยใจเย็น เอ๊ะตรงนี้มันแปลกๆแฮะนูนๆอย่างนี้ใช่แน่ๆเลยว่าแล้วไง อุ้ยลุงหลบทันไอ้น้องแข่งเราลุงดัก บอกให้ เฮ้ยเกือบลง งั้นหน้าลุงเป็นไม่ได้ไอ้หนูโอ้โหอะไรวะหน้า เดี๋ยวจะไปทำไมแล้วนะตามไป ดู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 ไม่ได้กินลุงหรอกไอ้หนูมันมีอะไรอีกวะทีนี้โอ้โหมีเป็นเครื่องเลย ไม่ได้กินลุงหรอก เอาล่ะก็เป็นยังไงบ้างนะครับก็สนุกกันไหมนะครับตอนนี้ก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้ขอบคุณครับเจอกันครับ